มาจ้ะมาพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆเด้อค่ะมื้อนี้ได้เฮ็ดอิหยังก่อนเนาะป่น
เห็ดเข็มทอง
ป่นเห็ดเข็มทองใส่อันปลาแซลมอนสุกให้แม่เพิ่นกินค่ะ เป็นป่นปลาแดกบ้านเฮานี่ปลาร้าบ้านเรานี่แหละค่ะ พี่น้อง มาจ้ะมาผักกะหลายแฮงสิกินหมดบ่ล่ะฮึมาแซ่บนำกันยำบ่ขาดก็กลืนโลดๆเด้อยายเด้อยายอย่ามักเอียงออกข้าง
ย่านอยู่
อือเอียงสิย้านลูกตอดจั่งใดบุ <laughs> อืมแซ่บอยู่ป่นแบบป่นลาวๆบ้านเรานี่ล่ะจ้ะตำพริก เอ่อ จี้พริกขั่วพริก หอมแดงกระเทียม ใส่หอมหอมนัวๆ
นัวเลย
นัวบ่ยาย
โอ้
บีบบักนาวตัดใส่เปียงหนึ่งเปียงใหญ่มันค่อยสิแซ่บป่นเห็ดเข็มทองความหวานความมันจากแซลมอนนี่แหละ
ปลาแซลมอนอ่ะ
อืมเนี่ยแซลมอนสุกอืมเห็ดบักหลาย
หิวข้าว
เฮ็ดเพื่อแนวกินแลงพร้อมบักเขือม่วงอืมเฒ่าแท้
ตัวไหนงาม
อืมสะแหน่บ้านนี้นี่ยายใบน้อยๆหอมๆหอมบ่หินเดะมันหอมแบบอื้ออยากกินนั่นน้ำยาข้าวปุ้นเลยแซ่บซื้อมา <laughs> สิเน่าเหรอ
เลือกเอาแต่
แรกๆมันก็บ่ทันได้เน่าหรอกเขียวงามสามมื้อนี่เนาะมันค่อยมากินแหมมันโดนนะยายมันไว้บ่ได้โดนอืม
เห็นหลายอยู่ในคลิปเลย
แม่นกะกำหนึ่งใหญ่ของมันแม่ๆดอกใหญ่เห็นไหมเสียดายเพราะว่าเดี๋ยวมันสิมันสิเน่าก่อนเห็ดน่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะแม่ๆแซ่บแซ่บเวลายำก็กึดๆปัดๆดีจ้ะอันนี้หล่าบ่ได้ตัดมันนี่นี่หล่าเฮ็ดเป็นอั่นเส้นยาวๆเลยถ้าผู้ใดย้านว่ามันยำยากก็ตัดเอาเนาะแม่เนาะตัดแล้วก็ต้มต้มเห็ดนี่แหละเฮ็ดแบบยาวๆเลยบ่ได้ตัดหยังเลยอืม
ลูกเขา
อืมแซ่บตั่วล่ะมะเขือก็เลย
หน่วยมันบ่อวบเนาะหน่วยมันแข็งๆ
อืม ส่วนยายเพิ่นผู้เฒ่าปลูกเองหรือผู้เฒ่าซื้อมาบุนี่
คือส่วนมากบ่ค่อยปลูกเดี๋ยวนี้เพิ่นเลยซื้อถุงแบ่งปลูกน้อยอะ
อืม อืมอืมเข้ากันกับสะระแหน่เนาะ
อืมป่นใส่จั่งซี้มันคือสิคือซุปเลยไหม
อืม
เลยเข้ากัน
เนาะแม่เนาะแซ่บดีผักก็หลายคุยเอายาย
เอากฐินกินบ่ได้
กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บอืมสะระแหน่มาแซ่บอีหลี
มันบ่หยังก่อนมันบ่หืน
มันบ่หืนบ่หิน
นะ
เป็นเป็นสะระแหน่บ้านไหมจ้ะสะแหน่บ่ถ้าเป็นสะระแหน่บ้านใบน้อยๆเนาะแม่เนาะมันสิหอมถ้าเป็นสะระแหน่แบบใบใหญ่ๆอะมิ้นท์เออมันมันสิหืน บ้านๆเฮานี่แซ่บ
บางเทื่อเรามาปลูกมันก็กลายพันธุ์เดะที่มัน
จ้ะ
หืนๆน่ะใบน้อยอยู่แต่มันหืน
อืม อันนี้ล่ะเห็นยายแล้วขายอืม ยายล่ะบิดเด็ดดมจังได๋นี่ได้ยายเด้อ
ไปแน่
อืมยายแล้วก็ให้เด็ดดม <laughs> อันนี้เอาสองกำ ข้าวเหนียวบ้านมันแซ่บมันหื้น หอม อืม จื้อบ่บัดทีนี้ อยากหลาย
ย้านเจ้าของบ่อิ่มข้าว
อืม บ่เค็มเดะเนาะ
บ่เค็มพอดี
แต่ว่าล่ะเฮ็ดบ่เค็มก็ย้านแม่กินบ่ได้ไง
นัวพอดี
ใส่อั่นบ่วงหนึ่ง ก็อีกนิดนึงแม่แม่ปลาร้า ถ้าแม่นใส่ปลาทูนี่สิบ่ต้องใส่น้ำปลาร้าหลายดอก ปลาทูมันก็เค็มมันก็นัวเนาะ แซลมอนมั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 นหวาน เลยต้องเอาปลาร้าใส่ค่อยนัวแรง อืม แซ่บ
เข้ากัน
เข้ากับสะระแหน่แรง ป๊าดของยายเจ้าก็กินแซงเด้อสะระแหน่ มันแซ่บ
มันบ่หืน
อืม
หมู่หนึ่งมันขึ้นดังกินบ่ได้เดะ
เมนูนี้เฮ็ดแล้วบ่ผิดหวัง แซ่บอีหลีพี่น้อง อืมมีกระถินมา
กระถินมันแก่พอดี
อืม
แต่เนี่ยมันมันมันกินแซ่บ
แม่นล่ะว่ามันเข้ากับเมนูนี้นะ เผื่อได้ แล้วเอามากำหนึ่งเลยนี่นี่ เริ่มแรกว่าสิไปเอาอั่น ยอดอั่นมะระขี้นกมาให้กินโอ๊ยย้านบ่แซ่บมันบ่เข้ากันเดะกับบักเห็ดเข็มทอง
อืม
ป่นปลาทูซื้อเข้ากันอยู่ เห็ดเข็มทองบ่น่าจะเข้า อืม แซ่บ
เอาไปปลูกจะเกิดบ่เนี่ย
เกิดอยู่ยายยายต้องเอาหน่อแข็งๆก้านแข็งๆบ่เหลือแล้วยาย <laughs> ก้านมันอ่อนๆนี่นี่มันบ่แม่นก้านแก่ อืม แซ่บ อืม หวานถั่วก็หวานอันนี้
ถั่วมันอวบพอดี
อืม เมนูถูกใจอีแม่เพิ่นอยู่ ตอนเฮ็ดก็คิดว่าเลาสิกินได้บ่น้อแต่ว่าได้เฮ็ดแล้วล่ะกลายเป็นว่าเลามักอยู่เลาแซ่บถูกปากเลาอยู่ นี่พี่น้องเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลานแนะนำเด้อค่ะแม่ๆป้าๆลองซื้อเห็ดเข็มทองมาทำดูนะคะมันอร่อยมากเลยใส่ปลาทูก็ได้ค่ะแต่ว่านี่แหละมองว่าปลาทูมันกินดูแล้ว แล้วว่าใส่แซลมอนอ่ะมันได้แซ่บมันสิมันขึ้นนะคะพี่น้องค่ะเอ้าพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้อีหล่ากับอีแม่ไปแล้วสวัสดีจ้า